Wow.
สวัสดีครับนี่คือผลงานการเทรดของเทรดสร้างชีวิตทองคำคู่เงินนะครับ วันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ เทรดโดยใช้ Moving Average นะครับ Bollinger Band แล้วก็ Parabolic SAR นะครับ ก็สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ได้ทำกำไร 161 บาทนะครับ พอร์ตเงินบาทนะครับ พอร์ตเงินบาท เป็นพอร์ตเล็กๆนะครับ ใครที่อยากได้เทคนิคดีๆ แบบนี้นะครับ สามารถที่จะทักทายมานะครับ มีคอร์สที่จะสอนที่จะแบ่งปันประสบการณ์ในการเทรดแบบนี้ให้กับพี่น้องนะครับ ถ้ามีเงินมากกว่าพันนะครับ มีหลักหมื่นหลักแสน เราก็มีวิธีการที่จะทำกำไรได้มากกว่านี้นะครับ สนใจอย่าลืมทักทายกันเข้ามานะครับ เทรดสร้างชีวิตสร้างอนาคตสร้างบ้านสร้างรถได้ครับ ยุคนี้ต้องการหารายได้จากออนไลน์นะครับ สวัสดีครับ
Wow. Wow.